โยโย่สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในรายการ
เอ้าทำไม
West Personal แล้วก็มาถ่าย part 2เลยครับ นะมาครับ PE
ผมว่าพี่ค้างครับ
ฮะ
พี่ค้างครับ
มาครับ PE สะดุด
ทำไมผมไม่เจอพี่ค้างครับพี่ยกหัวเข้าไหมครับ
แม่
เพราะว่ามันตอนเช้าแล้วครับ
เราอยู่กั บ Minecraft สะดุด part 2แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาขี่ม้า
จะขี่ม้าผมแล้วกัน
นะ มาแข่งม้าระดับม้ากันนะครับ
ผมขอม้าไอ้เหี้ยนี่นะครับ
นะคลิปนี้บอกเลยนะ กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
นี่ผมชอบม้าตัวนี้โอ้แต่ว่า โอ้ม้าตัวนี้วิ่งเขากระโดดโคตรสูง พี่ดูม้าเนี่ยพี่ดูไว้
ว่าผม
พี่ดูม้าครับ
ถึงหมื่นหรือ
พี่ผมขี่พี่ดูครับ
ถึงหมื่นหรือถึงพันเมื่อไหร่ผมจะใช้คอมแคสเลยนะ
พี่ดูครับ พี่ดูครับ
สัญญาครับใช้คอมแคสแน่นะ
พี่
ถึงหมื่นหรือถึงพันอะ
ว่ามันวิ่งกากเกินครับ
คอมแคสเลย น้อง
ครับ
เลยวันนี้เราก็อยู่กับน้องคนเดิมครับน้องเจมี่นะครับ
โอ้ย เอ้ย ผมเอามาตัวนี้วิ่งเร็วสุดแล้วเมียวเมียวเมียวโอ้ยตัวเดียว
แล้วก็จะแข่งม้า แข่งมงแข่งม้าเฮ้ย ม้า อึดชิบหายเลยแต่โดดสูง
เอาม้าตัวนั้นเดียว ม้าตัวนี้ผม
แข่งตกปลาไหม แข่งอะไรดีวันนี้
แข่งม้าค่อยไปแข่งตกปลาตกปลาผมยังทำไม่เสร็จ
ทำดิ
เดี๋ยวเหลือแค่ฟ้า
แข่งตกปลา เฮ้ยม้ามันโดดแล้วมันเจ็บเองอ่ะ เห็นไหม
เพราะมัน อยู่ใกล้
เฮ้ย
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ออกทำไมวะ เฮ้ยเชี่ยกูลงจากม้าไม่ได้ <coughs> แป๊บนึงครับแป๊บนึง เชี่ย ได้ยินเสียงอะไรไหมครับเนี่ยครับเสียงฟุตบอลนะครับดูฟุตบอล
งง พี่ดู
มีให้เลือดไอ้หมาตัวนี้ด้วยนะ
ครับ
แข่งตกปลาเนี่ย
เดี๋ยว
ทำบ่อเร็วรีบทำบ่อ
ทำบ่อแล้ว
สองชั้นก็พอ
ทำบ่อแล้ว
ไหน
ทำผมมาตามผมมา
นี่ครับเราจะเอาบ่อไว้นะครับเราก็ต้องแยกกล่องก่อนครับ
นี่คือกล่องเก็บของนี่คือกล่องเก็บปลา
แล้วก็ต้อง มีเอากล่องก่อนเอากล่อง
กล่องมาวาง
ไปวางกล่องของตัวเองไหนนี่กล่องพี่
เอาไหน
วางให้ก็ได้ฝั่งนี้ ตรงนี้แล้วกัน
เนี่ยนี่
อยู่ใกล้จากกันหน่อยตกปลาเบ็ดอยู่ไหน
เก็บ
เดี๋ยวจะอย่าพึ่งดิ
ไปแล้ว
เราก็จะมาแข่งกันนะครับว่าใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันพอไหม เร็วมี่หนึ่ง หนึ่งสอง เอาก่อนกูเลยเหรอ นี่
โซลูมาป๊อบ
ได้เลยไหม
ได้แล้ว
ได้อะไร
ยังไม่ได้ นี่ตรงนี้ปลาจะมากินด้วยกูรู้
ไม่แน่ใจนะทำแค่นี้
ทำไมผมตกได้อยู่ ผมต้องลงไปอีกแล้วเว้ย
ไม่มันปกติมันไม่ลึกขนาดนี้นี่
ผมเอาชั้นเดียวเอง
ไม่สองบ้าไม่ใช่แล้ว
สอง
ไม่ตอนที่เราเล่นกับ ในที่เราเล่นกับพวกแอดมินอะไรน่ะ เขาใช้กี่อันน่ะ เขาใช้กี่บล็อกวะ ใช่ไหม
ไม่รู้
สองเหรอ
สอง ตกปลา
เว้ยกูได้แล้ว ไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย เธอ เฮ้ยพี่ผมสะเก็ดน้ำบ่วะ
โอกาสดีใจ
สะเก็ดน้ำ
พวกเราเข้าใจตรงนั้นนะ
พี่ดูสะเก็ดน้ำ
โอ้ยกูชาตินี้ไม่ได้เลยผมว่าชาตินี้ไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ยปลา
โอ้แม่งเลย
คือ มาเดี๋ยวได้อะไรมา กูได้อะไร
โอ้ไม่ทัน
เสียใจเสียใจ กูรอชั่วโมงยังไม่ได้
เฮ้ยเฉียดเฮ้ยเฉียด
คือว่าละ
โอ้
เย้กูได้ปลาเอาอะไรก็ได้นะที่เป็นปลา
กูขอชุดเกาะ
เดี๋ยวกูเจ็บร้อย
ผมขอชุดเกาะ
ยอด จับเวลาไหม
เออ
แกบอกว่าหยุดเอานะแกพูดว่าหยุดเอาเพราะว่านี่มันเซิร์ฟ น้อง แกพูดว่าหยุดเอานะมี่มันไปเซิร์ฟแก เอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะ
โอ้โหอะไรวะ
ไม่ทัน ดูก่อน
ไม่ได้
ไม่แกก็เร็วให้มันทันหน่อยแกจะกดรัวๆอย่างนี้แกกดครั้งเดียว
กูลืมขึ้นเลยผมลืม
ไม่ มันใกล้จะมันสมมติว่ามันใกล้จะถึงแกแล้วใช่ไหมแกกดเลย แล้วมาหากู
โอ้
เจ๊งอ่ะ
ไม่
ยอด โอ้รบกวน เฮ้ยไม่เอามาตอนไหน โอเคครับเราเข้ามาข้างในดีกว่าเสียงรบกวนดังๆน้องหายไปไหนวะ น้องหายอ่ะ อยู่ไหน โอ้ยเนี่ยไอ้เว้ย ก็อยู่ในห้องนะครับตอนนี้ ผมก็ใช้ iPhone เหมือนเดิมนะลืมบอกนะครับ โอ้ยเจี๊ยบจะเอาน้ำยาไปทำอะไรเนี่ย ไม่เชื่อ <coughs> เฮ้ยมาแล้วได้ครับโอ้โห เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ อะไรอะไรน้องอะไร อี ทำบ้าอะไร อุ้ยอุตส่าห์ปลามาแล้ว อยู่เฉยได้ไหมวะ ทำอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยปลา กูทำอะไรเนี่ย ไอ้มีมึงจะทำอะไรเนี่ย มันได้กินน้ำยา กูได้มาอีกแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงครับขออภัยด้วยครับ มี พอยัง พอแล้วเหอะ มีพอแล้วเหอะ โอเคครับเราจะมาดูปลาเลยครับ ปลาของผมมี4 ตัว รวมปลาปลากระเป้าด้วย ผมชนะเหรอ Yes จอดนะครับเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ ไม่เจ๋งหรอกไอ้เหี้ยมีแต่คนสิเพื่อ โอ้รวมเวลาเท่าไหร่เนี่ยไอ้สัส ผมอาจจะถ่ายไม่นานก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวชาวบ้านผมเป็นไรไหมเป็นไรไหมแจกขวัญฟรี ผมก็เขียนผิดนะครับ part ที่แล้วน่าจะเขียนว่าแจกขวัญเนาะ แจกของเฉยเลย ก็จะเล่นลาวาครับ จบไหมจบแล้วกันมิมี่ จบคลิปไหม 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 จบคลิปไหม
ไม่จบ
ทำไมยังไม่จบอ่ะ
ฮะ
มาต่อกันที่ part 3เหอะ
ต่อกัน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับโยโย่